I dare you to fix me. I'm crossing the line again,
รถมาเกี่ยวถั่วเรียบร้อยแล้วนะคะ
falling on.
เนื่องจากนางมัวไปเก็บเห็ดอยู่ในป่า
สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทย เอฟ ซี ทั่วโลก วันนี้นางจะมาตอบคนมามูรี่นางนะคะ แล้วก็จะพาไปเก็บเห็ดกับแม่ย่า วันนี้แม่ย่าฝรั่งพาลูกสะใภ้เก็บเห็ดค่ะ ระหว่างที่นางถ่ายวิวธรรมชาติสวยๆอยู่ นางก็เลยหันมาถ่ายหน้าตัวเองนะคะ แต่มันย้อนแสงเนาะ มันแดด นางก็ประมาณเนี้ย ถ่ายหยีหน้านิดนึงประมาณเนี้ย แล้วนางก็อัปโหลดลงช่องชุมชนก็ไม่ได้คิดอะไรนะคะ แค่อยากจะอัปโหลดลงไปนี่ภาพนี้ เห็นพออัพลงไปเท่านั้นละค่ะ มีคนมาเขียนคอมเมนต์ นี่เบ้าหน้าใครวะ ฮิฮิฮิ สภาพ ภาพภาพภาพ เออ นางอยากจะถามว่าก็เบ้าหน้านี้แหละ มันเป็นอะไรเหรอ หน้ารูปไข่หน้าผากหนกนูนเนี่ย นะ แล้วมัดผมแบบธรรมชาติเนี่ย จะเดินไปเก็บเห็ดกับแม่ย่าเนี่ย เห็นวิวมันสวยนะ ธรรมชาติที่สวยงามดูแล้วสบายตา ก็เลยถ่ายภาพมาลงเนี่ย ทำไมต้องมาว่าคุณสวยขนาดไหน คุณหุ่นดีขนาดนี้ไหม เนี่ย เห็นไหมเนี่ย หุ่นเนี่ยไม่ต้องสรรเติมแต่งอะไรเลย ธรรมชาติเนี่ยแม่ให้มาเนี่ย แล้วภาพที่นางถ่ายเนี่ยก็ไม่ได้รีทัชอะไรทั้งสิ้นเนี่ย ดูหุ่นคุณเท่านางไหมถามหน่อย เอารูปร่างหน้าตาหุ่นคุณมาโชว์หน่อยดิ มีวาสนาได้ขึ้นประกวดนางงามได้เป็นนางงามสักสมัยไหม ถามหน่อย ถามหน่อยนะ เออ คนเราแต่งตัวสบายสบาย ถ่ายภาพสบายสบาย มาเก็บเห็ดกับแม่ย่า นางอยากจะถามว่า คุณมาอิจฉาตาร้อนอะไรนักหนา คนเราทำบุญมาไม่เท่ากัน ความสวยความหล่อความงามมันไม่จีรังยั่งยืน วันหนึ่งมันก็ต้องผุเน่าพังไปตามกาลเวลา เวียนว่ายตายเกิด คุณทำความดีบ้างไหม หรือมีแต่จะมาหาเรื่องคนอื่น แขวะคนอื่นไปวันๆ อิจฉาตาร้อนเข้าไปวันๆ คุณป้าป้าของนางที่คุยเข้ามาในเม็ดเสร็จนางบอกว่า คนที่ไม่ชอบนางคือคนที่จำพวกขี้อิจฉา เพราะว่านางสวยกว่าเขา มีความสุขกว่าเขา ทุกเช้านะคะ สามีนางทำอาหารมาเสิร์ฟนางถึงเตียงนอน ทุกเย็นทำอาหารให้ทาน นางนี่มานั่งทำเฉพาะอาหารตอนเที่ยงของตัวเอง อยากกินเผ็ดๆ อยากกินอาหารแบบบ้านเราก็มาทำกินเองก็เท่านั้น นางน่ะมีความสุขที่สุด อยากกินอะไรก็ได้กินนะคะ ที่คุณบอกว่าเก็บเห็ดกินอย่างเดียวเนี่ยนะ ไม่มีนะคะ หมูเนื้อกาไก่กินหรือ เนี่ยสามีทำอาหารมาเสิร์ฟเนี่ยผักผลไม้ไข่ดาวอาหารเช้าเนี่ยก่อนจะไปทำงานต้องทำมาเสิร์ฟภรรยาถึงเตียงนอนเนี่ยวันนี้นะเนี่ยถ่ายให้ดูแต่มันอย่างนี้ทุกวัน นางมีทุกอย่างละค่ะอาหารการกินแล้วที่นางเก็บเห็ดเนี่ย วันไหนที่นางกินเจนางก็จะกินเห็ดนะคะกินเห็ดกินข้าว กินผลไม้ วันไหนที่นางนะคะไม่กินเจนางก็กินปลากินกุ้งแต่นางไม่ชอบทานเนื้อนางไม่ทานเนื้อเลยมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว แต่มีเยอะอยากกินอะไรได้กินหมดอยากเที่ยวไหนก็ได้เที่ยวแล้วที่นางเก็บเห็ดนี่ไม่ได้เก็บหาขายเหมือนที่พวกคุณว่านะ นางเก็บไป ทำกินเองบ้างแล้วก็ตากแห้งไปให้แม่และเพื่อนเพื่อนญาติพี่น้องทางประเทศไทยแกงกินอยากไปฝากเขาว่าเนี่ยมันเป็นเห็ดต่างประเทศเออนางไปทีไรนางก็เก็บตากแห้งไปประเทศไทยทุกปี ฝากใครได้กินเขาก็มีความสุขเขาก็เออได้กินอาหารกินเห็ดต่างประเทศเขาก็ดีใจ นางกับสามีเนี่ยวันหยุดก็ไปเที่ยวพักผ่อนนะคะตามสบายอยากเห็นที่ไหนก็ได้ไป เที่ยวทัวร์อย่างมีความสุข อยากเห็นอะไรก็ได้เห็นของที่เราไม่เคยเห็นวิวธรรมชาติต้นไม้หลากสีหิมะร่วงเกาะนกหลากหลายสารพัดแมวน้ำปลาวาฬตื่นเต้นมีความสุขเห็นอะไรที่ไม่เคยได้เห็นคุณมีบุญวาสนาเท่านางไหม ถามหน่อยนะอย่ามัวมาอิจฉาสะสมบุญบ้างทำความดีบ้างปล่อยวางบ้างจะได้มีความสุข เพราะคุณไม่รู้จักปล่อยวางคุณเลยไม่ได้มีความสุขดูดิเนี่ยที่นางยืนอยู่เนี่ยขาวไปหมดนั่นคือนกนะคะหลายล้านตัวมีความสุขมาท่องเที่ยวดูนกบินว่อนเกาะนกอย่างมีความสุขกับสามีอยากเห็นอะไรก็ได้เห็น นะคะ อยากเห็นอะไรก็ได้เห็น ความสุขคนเรามันมีไม่เท่ากันหรอกเพราะคุณโดยเฉพาะคนอย่างคุณไม่มีวันจะมีความสุขได้ มีแต่ความอิจฉาตาร้อนไม่รู้จักปล่อยวาง เกิดมาพบใหม่ชาติใหม่คุณก็จะยิ่งรูปร่างหน้าตามาไม่ครบถ้วนเพราะคุณชอบติคนอื่นว่าคนอื่นทั้งๆที่เขาสวยกว่าคุณหุ่นดีกว่าคุณรูปร่างหน้าตาดีกว่าคุณแต่คุณก็มาบูลลี่เขาเพราะคุณมีอคติในใจของคุณไม่รู้จักปล่อยวาง หัดทำบุญซะบ้างนะคะจะได้มีความสุขเกิดมามีบุญวาสนาเหมือนเขา นางพาไปเก็บเห็ด
นางจะเก็บ
กับแม่ย่าเลยค่ะพี่น้องจ๋าไปดูเลยค่ะแม่ย่า
เห็ดม่วงนะคะ ม่วงน้ำตาล
พานางเก็บเห็ดโอ้ยมีความสุขค่ะ
ไปตากแห้งไปฝากแม่ที่ประเทศไทยค่ะ อันนี้ พอเขาเริ่มนะคะ พอเขาเริ่มแก่นะคะ เขาก็จะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ เขาจะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ แต่ก็คือเขานี่แหละค่ะนะคะนี่ค่ะ อ่าเขาคือม่วง นี่ค่ะ ตอนเขาเด็กเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ ม่วงน้ำตาล เริ่มโตแล้วจะเป็นอย่างนี้นะคะ เริ่มโตก็จะออกน้ำตาล เริ่มแก่ เริ่มแก่ก็จะออกสีน้ำตาล ตอนเด็กๆก็จะเป็นอย่างนี้ ตอนเด็กก็ เป็นอย่างนี้ค่ะนะคะ ม่วงก็จะมีใหญ่สีน้ำตาล เห็ดผึ้งไข่แข็งดีอยู่ ก็เลยเอานะคะ ดูค่ะ แมงบ้ง แมงบ้งค่ะแมงบ้งแป่มหรือเปล่าคะนี่ค่ะ แต่นะคะนี่ดอกเห็ดค่ะโน่นค่ะดอกเห็ดนะคะ เก็บดอก มาตุ้มมาติม เมื่อกี้แล้วนะคะนี่ ทีนี้ จะเอาดอกนี้ค่ะ โอ้ย เอาตากแห้งไปให้แม่ทางเมืองไทย ไปฝากเพื่อนๆทางเมืองไทย กันเลย ดูใครเดินมานะคะพี่น้อง เรานั่งแอบดู มีคนเดินมาค่ะ มีคนเดินมา นั่นค่ะ โอ้ ไก่นั่นไก่นั่นไก่นั่น ไก่นั่น ไก่นั่นไก่เดินมา ว้าย ไม่ยากไม่ยาก ไม่ยากมา โบเล่ แล้วแม่ปาว่าอีเอิงเอิงเด้อ แม่ย่าเดินหาเห็ดกับลูกสะใภ้ เอ๊ะ แม่ย่าเดินหาเห็ดกับลูกสะใภ้นะคะ ลูกสะใภ้เออเจ็บเห็ด แม่ย่าเดินนำหน้านะคะ แม่ย่าเดินนำหน้า ลูกสะใภ้เจ็บเห็ด เจ็บเห็ดนางลมมาแม่ย่ากินหมดค่ะ แม่ย่านะคะกินค่ะ กินเหมือนสลัดเลยนะคะกินแบบกินดิบอะค่ะกินสดๆ แม่ย่า แม่ย่ากิน เห็ดนางรมสดๆนะคะพี่น้อง นะคะมันก็เยอะค่ะแต่มันก็ ทั้งแก่ทั้งหนุ่ม นอนแม่ย่าเดินนำ เห็ด เห็ดก่อใหญ่นะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ เฮ้ย ตัวกิ้งกืออ่ะไม่เอาให้กิ้งกือกินค่ะหนูไม่กิน เฮ้ย ย่านค่ะนางไม่ชอบกิ้งกือนะคะ ปิงกิ้งกือตะขาบนางเกลียดมากนี่ไม่ยากค่ะดู แม่น้ำลำธารนะคะ
Les roches sont là-bas.
แมกนาวโลปัสสิ
Ouais, plus d'eau.
ดูละดูปัสสิ
Ouais, plus d'eau.
น้ำแห้งหมดตอนที่นางมาเห็นปลาซิวเต็มหนองน้ำเนี่ยก็คือแห้งหมดแล้วนะคะ
Ouais, les roches sont tombées dedans.
ดูปัสสิ
Ouais, et puis d'eau. Ah, c'est pas d'eau, ça. Les roches sont tombées dedans, là-bas.
แม่ย่าบอกว่า ฉันเห็นเห็ด สี่ สี่กอสี่ดอกปักใหญ่ดูดิว่าเขาเห็นเห็ดอะไร หืม
Là!
อ๋อ อี อีอีอีปะปะมอปังอีอีปะบงมอปังอีกำ อีกำซีกำสัก
Ah!
อ๋อ อีบง เห็ด
Il y en a un autre un peu plus loin, là.
เออ เห็ดละโงกขาวค่ะ นี่ค่ะ นี่เดอีวิว
Et puis, <laughs> ah, ben là, là, la vu en avant?
โอ้ เนี่ยค่ะเห็ดละโงกค่ะเห็ดละโงกขาวนะคะ แต่ว่ามันอายุเยอะแล้วค่ะ นี่ค่ะ แม่ย่าบอกว่าฉันเจอสี่ดอกเห็ดนี่ค่ะ มัน มันแก่แล้วค่ะมันเป็นละโงกขาวนะคะแต่มันแก่แล้ว อืมต้องตุ่มๆนางบอกแม่ว่ามันกินอร่อยแหละแต่มัน มันเป็นละโงกขาวแต่ว่ามันแก่แล้ว บูรูบูรู
Ouais, bio.
บรู อีบง
Bon pourri.
ดูเพเฟบ
Ouais, il y a des belles tables.
นี่อีบง
Bon.
เอ้ย อืม <laughs> แม่ย่าเดินผ่านนางเห็นนี่ อีละโงกเกลือค่ะ ละโงกสนิม นี่ แม่ย่าลูกสะใภ้หาเห็ด ขนาดเดินนะคะสองรอบนะคะ เดินกลับไปกลับมานะค่อยเห็นนะว่ามันอยู่ใต้หญ้านะคะ ไม่ได้หาในป่านะเดิน <laughs> เดินตามทางรถนะคะ
Non?
เนาะ
C'est pas bon?
อีอีอีบงกับอีอีอี อี อีสนของปะปะอี
Ah,
อีบงปะบง
ah, je sais pas.
เอ้ อี อี อีปากเลอ่ะบงกำซีกำสัก รีปากเล รีปากเลบงกำซีกำสัก
Ah,
ย่าบอกว่าเห็ดนี้น่ะเห็ดเห็ดเห็ดตัวเนี้ยนางเลยบอกว่าในหนังสือมันบอกว่า เอ่อ
c'est pas.
ทานได้แต่ว่าไม่ค่อยดีไม่ค่อยไม่ค่อยนิยมนะคะ โบเลโม
Moi,
โมเลโมก็คือ
non, pas moi. Ça, ça va, ça va, ça va.
อีบุกุ
Ouais.
บุกุโบเลอีซงมอ กลอ
Il est gros, c'est. Ouais,
อ๋ อ
pas bon, c'est pas bon.
โอ้ยอีปะบง
Ouais, pas bon.
แม่ย่าบอกว่าเห็ดตัวนี้ น่ะไม่ดีนะเห็ดพิษสะสม
Ouais, pas bon.
อืมแม่ย่าบอกปะบง ปะบง
C'est pas bon.
ปะบง
Mais petit, là.
อ๋อ อุ้ยบง
Là.
อุ้ยโบเล นี่สิ นี่
C'est bon, c'est pas bon.
อุ้ยบง
C'est bon.
แม่ย่าเห็นแล้วค่ะ ย่าบอกว่าดีดีดีนี่ นะคะเห็ดผึ้งขาลายค่ะ ขาลาย แม่ย่าเดินตามถนนหาเห็ด แล้วก็มองซ้ายมองขวา ให้ลูกสะใภ้นะคะนี่ค่ะ ดอกนึง นี่ดอกนึง แม่ย่าบอกว่าไม่เข้าไปหาในป่านี่เลยนางบอกว่าไม่ไปแล้ว นี่ค่ะ นี่
Là, c'est dur à voir.
เห็ดไข่ เห็ดไข่ เห็ดผู้ใด ฮะ เด้อ
Là, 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 c'est bon? Non? Ils sont jaunes.
อ่าส่งหมอ หมอ
Oui.
อุ้ยอีโอเคอีบง ไม่อยากเอา ยากกว่านี่กินได้ไหมได้ อันนี้ก็เห็ดม่วง นะคะเห็ดม่วง ม่วงน้ำตาล อันนี้ อันนี้มันแก่แล้วม่วงน้ำตาลนั่นแหละ นะคะ ม่วงน้ำตาลนะคะกินได้นะคะ เด้อ เมกนา
Là, là, là.
กลมเปียง
Oh, je sais pas si sont bons, par exemple.
บงปะบง
Je sais pas.
อ่า
Il y en a trois, quatre ici.
ค่ะกัด
Il y en a trois là, là.
อุ้ยอุ้ย บง
Puis c'est là, ici. Il y en a là, il y en a là.
อุ้ย อุ้ยบง
Je sais pas si sont bons. Je connais pas ça.
<laughs>
Je connais pas ça. Allez, là. Je connais pas ça.
เห็ดม่วงค่ะแม่ย่าเจอ อ่า ไหนมาดู ดูก่อน อิน นี่ค่ะ ข้างในนี่ค่ะตัวดีนะคะตัวเห็ดม่วง นี่ เห็ดม่วง นี่ค่ะเห็ดม่วง แม่ย่าบอกว่าเออข้างในทานได้แต่ว่ามันเน่าหรือยังแม่ย่าบอก ฉันไม่รู้ โน่นนะคะเต็มอยู่ค่ะ เต็มป่าเลย เน่าก็เต็มค่ะ แม่ย่าบอกว่ามามามาเอานี่ แม่ย่าเรียกแล้ว แม่ย่าเรียกแล้วเดี๋ยวตัดนี่ก่อน
Mais gros.
อีปาบงอี อีมอริ
Il m'a
เฮ้ ย
Ouais, mais gros, là.
เฮ้ยมอริกัน เห็ดละโงกพิษนะคะนี่ค่ะ
Là, ici. C'est bon?
โนอีอีกัมอีอัลลีอีบรังอีวิว
Ah, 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 ah.
อีวิวอีบรัง
Non, là, c'est non.
ตุด ตุดปาบง
Ah!
เห็ดละโงกพิษค่ะเห็ดละโงกพิษ
Hey, il y en a un crème.
เนี่ยอีอีออรังกัมอีวิวอีบรัง
Hey, donc.
แต่อีโบ
Ça va.
ย่าเดินไปดูเห็ดพิษแล้วค่ะ เดินไปดูเห็ดพิษเตะ อุ้ยตาเปะอุ้ย ตาเปะตุดปะบง
Ah ben.
มียัด
Ouais. Ça vient gros?
อุ้ยโกร
Ça vient gros?
อุ้ย อย่าเก็บเห็ดพิษ เออปะบง
Ouais. Ça vient gros en ici.
อีโบเฮ้ย
Ouais, ça vient gros?
เฮ้ย เอ้ยแม่ย่า แม่ย่าเดินพามาเจ็บนะคะเห็ดผึ้งน้ำนมค่ะ สวยมากนี่ค่ะสวยมากโบเลมิว โบเลมิวก็คือเห็ดผึ้งน้ำนมนะคะแต่ ต้องตัดหนอนออกนะคะเพราะว่าเราจะไปตากถ้าหนอนติดเดี๋ยวมันจะกินหมดสวยมาก โบเลมิว แม่ย่าเดินนำหน้าไปแล้วนะคะพานะคะลูกสะใภ้ พาลูกสะใภ้มาเก็บเห็ดค่ะ นะแล้วบอกเก็บเอาเก็บเอาเก็บเอา เก็บค่ะ โบเลมิวเต็มแล้วเต็มกระถาง ดูค่ะ ก็หาเอาอ่อนๆนะคะ ป่าลักษณะนี้มันชอบเกิดเห็ดผึ้งอยู่แล้วค่ะ เห็ดผึ้ง ป่ามีเฟิร์นอย่างเงี้ยค่ะ นางไม่เอาขามันเหรอลูก <laughs> นางเจอป้าป้าทักว่านางเก็บเห็ดไม่เอาขาเห็ด โอ้ยให้กิ้งกือกินเถอะกิ้งกือเยอะ นี่ โบเลมิว ได้เยอะเลยตากแห้งไปให้แม่แกงแกงแกงค่ะ ว้าว ขอนสมน้ำผึ้งนะคะ ในสวนนี่เองค่ะสวยสวยนะคะ ดูค่ะ สวยงามมาก สวยงามมาก นี่ ขอเจ็บนะคะขอเจ็บนี่ เอาไปตากให้แม่ค่ะ โอ้ยเสียงแพะเสียงแกะร้องค่ะ นะเสียงอย่างนั้นนะตัวอะไรพี่น้อง โอ้ นี่ค่ะ ได้เยอะเลยขอนสนน้ำผึ้งค่ะ